สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มันไม่ไม่วางรถไฟ
รางรถไฟเป็นรางรถไฟแบบไหน
รางรถไฟไม้ต่อยาวอย่างนี้เราจะเอา ผักอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไง
ต้องกดต้อง
แล้วนั่นอะไรอะครับลูก
โรงพยาบาลสนาม
อ๋อเป็นโรงพยาบาลสนามโอเคโอเคมีกี่ชั้นครับ โรงพยาบาลสนามมีกี่ชั้นครับ
หนึ่ง สองสามสามชั้น
อืมมีสามชั้นไหนดูสิโอ้โห
แต่มันต้องเป็นตึกใหญ่กว่านี้
อ้าวแล้วทำไมยังต่อได้แค่นี้ล่ะเพราะอะไรถ้าอย่างนั้น ทำไม
ก็ถ้าตึกใหญ่อย่างนี้ต่อไม่ไหวหรอก
อืมโอเคโอเคอ่ะงั้นไหนลองดูรางรถไฟสิครับ
นี่คือจานรับสัญญาณดาวเทียมอยู่ข้างบน
อ๋อ แล้วทำไมต้องมีจานรับสัญญาณดาวเทียมอยู่ข้างบนเพราะอะไรครับ
ก็ต้องเอาเอาเอา มาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าไม่ไปใช้ในโรงพยาบาลสนามไง
ตกลงเป็นจานรับสัญญาณหรือเป็นแผงโซลาร์เซลล์ เป็นอะไรนะ
จานรับสัญญาณ
อ๋อ โอเคจะรับสัญญาณก็ไปเป็นใช้เป็นไฟฟ้าได้เนาะ
อืม
โอเคอ่ะยังไงต่อทีนี้
อืม มันจะอยู่ใกล้รางรถไฟเพราะว่า
รางรถ เพราะว่าอะไร อืมอืม ไม่เห็นครับลูก
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนู จ้ะหนูบังไงเพื่อนๆเลยไม่เห็น
ไม่ได้มันยาวไป
อืม
มันสั้น
อืม
ต้องไปหาร้านที่สั้นๆ
อ่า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 ไปหารางก่อน
อะไรกันนะ เอ่อ
ตกลงเมื่อกี้นาวาแก้ปัญหาได้เอารางอะไรไปไปวางไหม เป็นรางแบบไหนครับลูก
เอ่อ
รางเลยนะ
ตะขา
อ๋อรางตะขาบใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
เจ้า กอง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  ปิ้ง มันต้องมีรถไฟมา
แล้วที่รถไฟที่เป็นรางฟ้าที่ไปอยู่ข้างใต้คือคืออะไรอ่ะ
อืม
หืม
มันคือเปลี่ยนมันเป็นรางของรถไฟสีฟ้าคันนี้
อืมแล้ว
เพราะว่ามันสีฟ้า
อ้าวแล้วทำไมรถรถไฟสีฟ้าไม่มาวิ่งบนรางฟ้าบ้างล่ะ
เดี๋ยวมันมาจะมาวิ่ง
สีฟ้าหรือสีน้ำเงินอ่ะนะนะรถไฟอ่ะ
สี สีน้ำเงินอันนี้ก็สีน้ำเงิน
อ๋อ
อันนี้สีน้ำเงินเข้มอันนี้สีน้ำเงินอ่อน
อ๋อ
นี่ไง นี่ไง สีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินอ่อน สีเขียว สีเขียวอ่อน
อืมอ๋อรางรถไฟสีเขียวเหรอเฮ้ยมีรางรถไฟสีเขียวด้วยเหรอ
อืม งำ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  งำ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 
รถไฟจะทันกันแล้วน่ะ โอ้มันวิ่งผ่านรางตะขาบด้วยน่ะ ชนกันแล้วอะที่รักรถไฟอ่ะ
ทำไม
แสดงว่ารถไฟคันหัวขบวนสีแดงวิ่งเร็วกว่าสีน้ำเงินนะเพราะว่าเมื่อกี้วิ่งห่างกันตอนนี้วิ่งชนกันแล้วอะ อ๋อโอเค จับแยกใช่ไหม ไหนดูซิดูซิดูซิ โอ้วิ่งผ่านลานตะขาบคุกคัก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 นิดนึง
ตามไม่ทัน
ทันไหมตามทันไหมเอาไปช่วย
รถไฟตำรวจมาแล้ว
โอ้ไปช่วยอีกอะไปช่วยอีกอะ
โอ้ รถไฟตำรวจมาแล้วก็เลย
อืม
ชุนชุนชุน
ไอ้รถไฟหัวขบวนสีแดงเนี่ยใช้ถ่านกี่ก้อนนะที่รัก
สอง
อ๋อเขาก็เลยวิ่งเร็วกว่าด้วยใช่ไหม ของรถไฟตำรวจมีแค่ต้อนก้อนเดียวเอ้ยเออก้อนเดียวเองแบตก้อนเดียวเอง
มีจึ้งจึงจึ้งจึงจึ้งจึงด้วย จึ้งจึงจึ้งจึงจึ้งจึง
แล้วเสียงดังๆนี่คือมาจากตรงไหนหรอ
มาจากงานข้างหลัง
มันเป็นยังไงอะทำไมถึงเสียงดังได้อะ
มันมีปุ่ม
อ๋อ มีปุ่มอยู่บนรางสีเทาเนี่ยเหรอ แล้วพอรถไฟวิ่งผ่านรางก็จะมีเสียงดังเงี้ยเหรอ
เพราะว่ารถไฟไปกดปุ่ม
อ๋อ อ๋อ รถไฟไปกดปุ่มไว้ โอเค
ไปไม่ได้อะ
อืม ไปได้ไหม
ไม่ได้
แสดงว่ารางขรุขระ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะสำหรับรถไฟที่มีถ่านก้อนเดียวใช่ไหม
แต่เมื่อกี้หมดไฟคันนี้ยังข้ามนะ
แสดงว่ามัน
หมดไฟ
อ๋อ ต้องช่วยกัน <laughs> อาจจะเป็นบางจังหวะเนาะ
ช่วยกันดัน
มันอาจจะแบบตัวถะตัวตัวรางตะขาบมันอาจจะบิดเบี้ยวนิดนึง
นี่ไงมีปุ่มสีดำ
อืม ไหนเป็นปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มยังไงนะ
พอหนูไปกดปุ่ม นี่ไง
อ๋อ ปุ่มนั้น อ๋อ ถ้าไปรถไฟไปไปทับก็จะมีเสียงดังเนาะ
เพราะว่ารถไฟไปกด
มันเป็นสัญญาณบอกว่ายังไงอะ
เพราะว่า ว่ารถไฟเขาออกมาไง
อ๋อ ไหวไหมไหวไหมเอ้าไหวเห็นไหมมันเป็นบางจังหวะด้วยแหละ เพราะว่ามันเป็นรางตะขาบไงรางตะขาบมันก็จะแบบ อาจจะไม่เสมอกันทุกครั้งที่ผ่านใช่ไหม อืม แล้วเมื่อไหร่รถไฟจะมาวิ่งที่รางสีฟ้าสีฟ้าของโทมี่บ้างอ่ะ อันนี้เป็นรางสีฟ้าของยี่ห้อโทมี่นะคะ
เขาเบื่อสีฟ้าไง
อ้าวเหรอบทสีฟ้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ้าเขาอยากอยู่ถ้าเขา เริ่มชอบสีฟ้า
อ่า อ่า
ถ้าเขาเริ่มชอบสีน้ำเงินเราก็จะไปวิ่งรางสีน้ำเงิน
อ๋อ อืมขึ้นไปทำอะไรน่ะ หืมขึ้นไปทำอะไรน่ะ
อันนี้ที่ปีนป่ายเพิ่งมีใหม่เลยอันนี้นะเพิ่งมีใหม่
อ๋อ โอ้โห
นี่นะเพิ่งมีใหม่เลย เพราะว่าหนูชอบปีนป่ายอ้าวมันชนกันแล้ว
อืม อืม ไหนชนกันแล้วดูสิ โอ้ว้าว แสดงว่าหัวขบวนสีแดง วิ่งเร็วกว่าเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย ลองดูซิว่าจะผ่านรางตะขาบไปได้ไหมรอบนี้ แต่น่าจะได้นะเพราะมีรถขบวนสีแดงช่วยอยู่
ยอด
เออ สุดยอดเลย
ข้ามได้
อืม เอาแล้วเราแล้วเราไม่ลองไม่ลองเอาไอ้ตัว รางที่เป็นรางราง slope อะลูก ราง
มัน ไม่ได้อ่ะ
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอ แล้ว แล้วราง slope ของเราอยู่ไหนแล้วอะ เออ หายไปไหนแล้วอะ
นี่ นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่รางที่เป็นแบบโค้งอย่างเงี้ยแล้วก็ลงอ่ะโค้งแล้วก็ลงเลยอ่ะจำได้ปะอ่านี่ไง นี่ไง ลองดูไหม ลองดูว่า
ไม่เอา
ว่าว่าเขาเขาขึ้นได้ไหมแม่อยากรู้ด้วย
หนูอยากขึ้นหน้าผาสูงแบบนี้ หนูอยากได้หน้าผาสูง
อ่าโอเคโอเคงั้นลองเปลี่ยนดู หยุดก่อนแต่สีแดงยังวิ่งอยู่นะตัว ต้องปิดสีแดงด้วยปะ
สีแดงดัน
อืม โอ้โหมันต้องวิ่ง slope เลยอะสิ อืมลองดูสิ รถไฟตำรวจวิ่งไม่ค่อยไหวเนาะขึ้นข้างบนคนเดียวไม่ค่อยได้ต้องมีรถสีแดงช่วยตลอดเลย
ไปชมหลังเลย
ว้าว
กึ่ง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 
กึ่ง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 โป๊ะไหม
กึ่ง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 ปะ คือยังไงแล้ววะกึ่งกึ่ง
เออเหมือนในเรื่องผู้ช่วยตัวจิ๋วหรือเปล่า ว้าวฟิวฟิว แล้วเราถ้าเราเปลี่ยนเป็นให้รถไฟ อ้าว <laughs> ตกรางแล้ว
จาบัดจาบัดชาจาจาบัด
เออ
เมื่อกี้สีน้ำเงินมันเผลอวิ่งเร็วไป
อ๋อมันเหวี่ยงเกือบตกรางเลยใช่ไหม
มันวิ่งเร็วไป กึ่งกึ่งอึ๊บ กึ่งกึ่งอึ๊บกึ่งกึ่งอึ๊บ
ว้าว
ว้ายไปชนหลังเลย ไปชนหลังเลย อ้าวสีน้ำเงินกลับมาก่อน Stop there! Ouch! Ouch!
อ่ะให้หยุดก่อนเหรอ
I need to.
อ้าวถอยหลังกันไปหมดแล้วเหรอ
Go! It's dangerous here. Be careful!
Be careful.
Yeah! Ow! ได้แล้ว
<laughs> แล้วถ้าเกิดมันขึ้น slope อย่างเงี้ยมันจะวิ่งได้ไหมอ่ะมันมีมันมีพลังพอไหมลองดูซิลองเปลี่ยนตรงไหนดี
ข้ามไปก่อน
อ่าให้ข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวลองปรับดู
อันนี้แม่ให้ใหม่
ใช่ดูซิว่าจะขึ้นได้ไหมเพราะว่ามันเตี้ยหน่อยอ่ะน่าจะได้อ่ะแม่ว่า
ส่งพลัง
อ่ะแล้วว่าขยับหน่อยเดี๋ยวแม่จะดูว่าเขาขึ้นเนินเตี้ยได้ปะนะว่าขยับนิดนึงลูกขาหนูบังเดินเนินเตี้ยอยู่แต่เนินเตี้ยแม่ว่าเขาขึ้นได้เนาะ <laughs> ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวให้รถสีแดงดัน
อ๋อ
อึ๊บ
เพราะว่าแม่ว่ามันเป็นรูปทรงของรถด้วยน่ะแม่ว่าเนาะหรือเนินมันเตี้ยไปมันคือจังหวะขึ้นมันก็เลยไม่ได้ไหนอย่างนี้มันจะมีจังหวะขึ้นเยอะหน่อยมันก็ยังพอไหวอ๋อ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 
อึ๊บ อึ๊บ ตกล่าง
ตกราง
เฮ้ย
อ้อย
เฮ้ยดันโอ้โหนิ้ว
ไงแปลว่าจังหวะการขึ้นน่ะมันน้อยไปนิดนึงไงมันก็เลยขึ้นไม่สะดวกเนาะ
โอเค
เอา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 จะตกรางไหมเนี่ย โอเค แต่เราเราทดเราทดสอบระบบแล้วโอเคใช่ไหมวันนี้ ต้องให้เขาดันกันไปสองคันใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เรา bye bye เพื่อนๆก่อนดีกว่าหรือเพราะว่าเพื่อนๆเห็นแล้วว่ารถ
งั้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆต่างประเทศฟังด้วย
ให้เพื่อนต่างประเทศฟังด้วยเป็นยังไงอะ
ที่หนูเรียนเอาสกูล
อ่ายังไง แล้วยังไงจะให้เพื่อนๆฟังยังไงบ้าง
ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
อ่าให้เราลองลองบอกเพื่อนๆซิเล่าเพื่อนๆฟังว่าเป็นยังไง วันนี้เราเล่นอะไรอยู่ หืม ยังไงดี หรือเป็นคลิปหน้าไหม คลิปหน้าไหมงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ภาษาไทยบ๊ายบายก่อนนะ โอเคไหม โอเคไหมลูก bye bye
ยังยังไม่จบเลย
ยังไม่จบเลยแต่เดี๋ยวเราไว้คลิปที่สองเพราะคลิปนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวเรารีวิวคลิปที่สองต่อไหม โอเค bye bye นะครับ